รองศาสตราจารย์ดรเจษฎ์ โทณวณิกนักวิชาการด้านนิติศาสตร์นะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์เจษฎ์ครับ ครับ
พี่หนุ่มก็จะถามอาจารย์นะว่ากว่าอาจารย์จะติดรอสอเนี่ยกี่ปีแล้วเมื่อไหร่จะเป็นส
ศาสตราจารย์สักที
จ
<laughs> มันแล้วแต่กรณีครับอย่างกรณีผมเนี่ย ต้องบอกว่า มัวแต่วุ่นวายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เวลานาน
<laughs>
อย่าง
ครับ
อืม
ถ้าเกิดทำรสเนี่ยมันไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เราก็ได้ทำงานวิชาการมากพอสมควรนะครับแล้วก็
อืม
คนก็ชวนทำงานวิชาการนั้นงานวิชาการนี้คนให้เขียนนั้นเขียนนี่ทั้งในประเทศต่างประเทศอะไรเงี้ย มันก็ไม่นานครับงานมันก็มีพอสมควรแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากได้เป็นรองศาสตราจารย์นั้นเนี่ย มัน คือชีวิตวุ่นวายกับเรื่องไร้สาระเยอะต้องสองนี้นะครับ
อืมอืม
เวลาที่จะใช้ในการเขียนงานวิชาการเนี่ย มันมีน้อยอย่างเขียนหนังสือไปเล่มนึงเนี่ยนะเขียนไปเมื่อ10 ปีแล้วต้องพูดกันตรงๆว่าในทางวิชาการก็อาจจะต้องเอาทิ้งไปละ เอาไปขอตำแหน่งไม่ได้ละ ก็ต้องมานั่งปั่นงานกันใหม่มันควรจะใช้เวลาในช่วงระยะอยู่ประมาณสัก5
อืม
ปี ในการทำงานให้ครบถ้วนนะซึ่ง งานที่จะไปขอตำแหน่งทางวิชาการระดับศาสตราจารย์เนี่ย มันต้องเป็นงานระดับดีมากหรือดีเด่น นะครับคือหมายความว่าเป็นงานที่เขา
อืม
เอาไปอ้างอิงได้แพร่หลาย มีนวัตกรรมในการนำเสนอนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ในระดับที่
อืม
ไม่เคยมีใครเขียนมาก่อนอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ง่ายนะครับแล้วมันก็ต้องมีปริมาณงานที่ มันพอสมควรจากนั้นเนี่ยมันต้องส่งไปให้คณะกรรมการพิจารณาซึ่งคนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดคณะกรรมการใจดี นะครับ และโดยเฉพาะไม่หมั่นไส้เรามาก ท่านก็ อาจจะพิจารณาแล้วให้ ผ่านไม่ยากนักอันนี้ผมไม่รู้จริงเท็จนะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านค่อนข้างโหด ยิ่งถ้าเกิดสมมติท่านหมั่นไส้ผู้ขอตำแหน่งด้วย ก็อาจจะลำบากยากเย็นหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องเรียนว่ามันมีทั้งความเป็นภาวะวิสัยคือพิจารณาไปตามทางว่างานมันดีไม่ดียังไง
อืม
นะครับแล้วก็มันก็เป็นอัตวิสัยด้วยคือแต่ละบุคคลก็มองคนละแบบบางคนเนี่ยอ่านปั๊บเราเองก็เป็นอย่างมีโอกาสพิจารณางานตำแหน่งทางวิชาการระดับ
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับรองศาสตราจารย์มาพอสมควรเนี่ยนะครับ บางทีเราก็เป็นอย่างเราอ่านเรารู้สึกว่างานนี้ดีแต่ว่ากรรมการบางท่านอาจจะรู้สึกไม่ดี กรรมการบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหงานนี้ดีมากเลยโอ้โหนี่มันเป็นงานดีเด่นเลยไม่เคยเห็นใครเขียนดีอย่างนี้เลยเราอาจจะรู้สึกว่าอะไรก็เขียนพื้นๆมันเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันจะปนกันพอย้อนกลับมาที่ตัวเองเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องนึกคิด ว่ามันเกิดได้ทั้งหมด ความรอบด้านความครบถ้วนของงานมันก็เลยจำเป็นต้องมีมันเลยต้องใช้เวลาเยอะครับมันไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆหรอกแล้วก็ในหลายประเทศมันแล้วแต่สาขานะครับ อย่างยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
มันก็มีทั้งสาขาที่โหดมากๆแล้วก็มีทั้งสาขาที่มันก็อาจจะไม่ได้ยากมากนักนะแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่ว่าไอ้ที่ว่าไม่โหดมากนักหรือว่าไม่ได้ยากมากนักเนี่ยมันต้องมีระดับมีคุณภาพนะครับหรือว่ามี
อืม
ความได้รับการยอมรับระดับแพร่หลายแบบไหน นะครับสุดท้ายก็คือว่า
อืม
ภาษาอะไรต่างๆที่ใช้เนี่ยพอถึงขั้นระดับศาสตราจารย์เนี่ยมันมักจะต้องเป็นภาษาต่างประเทศภาษาใดภาษาหนึ่ง
ครับ
ภาษาของชาติตัวเองเนี่ยอาจจะ ได้บ้างถ้าเกิดสมมติท่านใช้เป็นภาษาหลักอยู่สมมติท่านเป็นรัสเซียท่านเป็นจีนนะท่านเป็นอังกฤษเป็นฝรั่งเศสอย่างเงี้ยอาจจะพอได้แต่ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ย
อืมอืมอืม
ท่านก็ต้องใช้ภาษาต่างประเทศที่เป็นภาษาที่ได้รับการยอมรับอย่างคนไทยเราเนี่ยเราก็อาจจะต้องเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอรมันอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่
อ่าอ่า
ครับ
งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ
อืม
อืม
ก็ไม่ง่ายหรอกไม่ง่ายหรอกคือมันไม่ได้ยากเกินไปแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดว่า เป็นกันได้ดาดดื่นนะ
อืมตอนนี้อาจารย์มองปรากฏการณ์หมอเกศยังไงเนี่ยสุดท้ายแล้วจะไปถึงขั้นอาจจะต้องโดนถอดถอนไหมเนี่ย
<laughs>
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปัญหาในลักษณะของหมอเกศเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องว่า เธอมีวุฒิหรือไม่มีวุฒิ
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องมาพิจารณากันว่าตกลงแล้วจบปริญญาตรีหรือไม่จบปริญญาเอกหรือไม่มีตำแหน่งทางวิชาการหรือไม่นะเพราะว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นคุณวุฒิที่เป็นตัวกำหนดในการเข้าดำรงตำแหน่ง
อืม
ไม่ใช่แม้กระทั่งเป็นตัวกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัคร
อืม
ถ้าเราลองไปเทียบกับอย่างเช่นจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้เขากำหนดเลยว่าต้องเป็นศาสตราจารย์มาแล้วไม่น้อยกว่า5 ปี
อ่า
และยังทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องจะเป็นในทางนิติศาสตร์หรือทางรัฐศาสตร์ก็แล้วแต่แบบนี้แปลว่าต้องเป็นศาสตราจารย์ถูกไหมครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเกณฑ์แต่เดิมของวุฒิ สมาชิก คนจะสมัครต้องจบปริญญาตรีแบบนี้ นั่นแปลว่าต้องมีปริญญาตรีซึ่งปริญญาตรีนั้นก็ต้องได้รับการรับรองเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นปริญญาตรีที่นำมาใช้ได้ในเรื่องของการจะเข้าสมัครไอ้แบบนั้นน่ะถ้าเป็นอย่างนั้น
อืมอืม ครับ
คุณหมอเกศอาจจะมีปัญหา
อืม
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่มันเลยกลายเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง คือในเมื่อเขาไม่ได้มีเกณฑ์กำหนดว่าเธอต้องเป็นศาสตราจารย์เธอต้องมีปริญญาตรี แต่เขากำหนดว่าห้ามหลอกลวง
อืม
อืม
ห้ามทำให้คน
มันก็จะไปเข้าอีกมาตรา
ถูกต้องห้ามทำให้คนเนี่ย สับสนหรือหลงผิด ในคุณสมบัติที่เธอมี
อืม
มันไปเข้าเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่ได้กันมาเถียงกันเรื่องป.4 ไม่ป.4 ปริญญาเอกไม่ปริญญาเอกนะครับมีคุณวุฒิหรือไม่เป็นศาสตราจารย์หรือไม่ได้เป็นศาสตราจารย์จบมาจากประเทศใดจบมาจากประเทศไทยหรือจบมาจากประเทศอเมริกาอินเดียอะไรเราไม่ได้มาเถียงกันเรื่องนั้น
อืม
เรากำลังมาถกกันเรื่องว่า คนไหนใครมีสิ่งที่มันเท็จ ก็เอาเก็บไว้ ไม่ต้องเอามาแสดง นำเอาสิ่งที่มันเป็นจริงที่มันพอประมาณที่จะแสดงได้ว่าเรามีประสบการณ์ด้านนั้นด้านนี้ เราประกอบอาชีพการงานด้านใดด้านหนึ่งใน20ด้านที่มันมีตัวกำหนดจริงๆมัน19ด้านอ่ะไอ้20นี่มันคืออื่นๆอะไรอะไรท่านก็เข้าไปตรงนั้นได้หมดนะถ้าพูดถึงนะว่า
อ่า อืมอืม
อืม
สมมุติว่าผมเก็บกระดาษกวาดขยะผมเอาบรรดาสิ่งที่สามารถจะนำกลับมาใช้ได้นะครับไปขายทั้งเศษเหล็กทั้งกระดาษทั้งกล่องยาสีฟันแชมพูสบู่อะไรก็ว่าไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วผมก็บอกว่าผมไปลงกลุ่มอื่น
ครับ
คือกลุ่มที่ 20ก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไรได้นะ
อืม
ใครคนใดคนหนึ่งจบป .4 แต่ ประกอบอาชีพแล้วมีธุรกิจในระดับเล็กระดับกลาง ธุรกิจระดับ10ล้าน100ล้านอันนี้ก็สามารถไปสมัครกลุ่มที่เป็นกลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมได้ถูกไหมครับ
อ่าอ่า
อันเนี้ยมันก็เลยเป็นคนละปัญหาเราไม่ได้กำลังจะบอกว่า เนี่ยเราด้อยค่า นะครับผู้ที่ไม่ได้เรียนในระบบ ไม่มี
อืม
กรณีของหมอเกศก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้กำลังจะบอกว่าเราด้อยค่า คุณวุฒิคุณสมบัติหรือความรู้อะไรที่คุณหมอเกศมี
อืม
แต่มันเป็นปัญหาตรงที่ว่าถ้าไม่มีอย่าไปบอกว่ามี
ครับ
อืม
อ่า
ถ้าไม่ได้รับอะไรมาอย่าไปบอกว่าได้รับสิ่งเหล่านั้นมา
อืม
ถ้าไม่มีคุณวุฒิถ้าไม่มี
อ่า
ลักษณะที่เป็นอะไรบางประการเช่นทางวิชาชีพหรือทางวิชาการ ก็ไม่ต้องพูด
ครับ
มันกลายเป็นทำให้คนสับสนเข้าใจผิดแล้วมันก็เลยกลายเป็นผิดกฎหมายครับ
อืม ครับ นะฮะทีนี้ถ้ามันไปเข้าข่ายในลักษณะแบบนั้นเนี่ยกระบวนการในการดำเนินการมันจะต้องทำยังไงอะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยกกต.เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง มันมีข้อกำหนด ที่เป็นบทบัญญัติของกฎหมายเชิงรุก ให้กกต.ถ้าหากว่าพบเห็น หรือทราบ ถ้ามันมีเหตุอันควรสงสัยมีเหตุอันควรเชื่อกกต.ก็ต้องดำเนินการครับเพราะว่า คือกกต.ทำหน้าที่แทนพวกเราทุกคน
ฮะ
กกต.แต่เดิมเนี่ยอาจจะมีสภาพในการทำงานที่เป็นเชิงรับค่อนข้างมาก
อืม
หรือไม่ใช่แค่กกต.แหละหน่วยงานอิสระจำนวนมากนะองค์กรอิสระจำนวนที่เรามีอยู่หลายๆองค์กรเนี่ย ทำงานในเชิงรับค่อนข้างมากแต่ว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับ2560นะครับและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งของปี60 61เนี่ยที่ตามมาจากรัฐธรรมนูญ เขียนในเชิงรุกค่อนข้างมากทุกๆองค์กรนะแม้กระทั่ง สิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ก็จะมีกลไกเชิงรุก เพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.เมื่อท่านพบเห็นแบบนี้เขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองท่านต้องไปตรวจสอบและท่านต้องมาพิจารณาว่าทั้งหมดเหล่านี้ นับตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศมา คนทั้งหลายได้เลือกเธอเพราะเหตุว่าเธอบอกสิ่งที่มันเป็นเท็จหรือเปล่า
อืมทำให้เขาสำคัญผิดใช่ไหม
คนทั้งหลายสับสนหลงผิด ทำให้เขาสำคัญผิดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีจนกระทั่งคิดว่ามีจึงเลือกเพราะเหตุว่ามีนั้น มันต้องไปดู นะถ้าเกิดสมมุติว่ากกต.ไม่ทำมันก็อาจจะต้องรอว่าอะไรเปิดสภา นะเปิดวุฒิสภาขึ้นมา จะมีบรรดาพวกพ้องที่เป็นวุฒิด้วยกันเนี่ยร้องหรือไม่ ถ้าเกิดไม่มีมันควรที่กกต.จะดำเนินการหรือไม่เพราะว่ามาตรา
อืม
82 ของรัฐธรรมนูญก็กำหนด นะว่าสส
ครับ
ก็จะยื่นร้องบรรดาสสด้วยกันก็ได้ว่าขาดคุณสมบัติหรือกกต.ยื่น เหมือนกันสวจะยื่นกันเองหรือกกต.ยื่นก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม
ท่านก็ต้องไปพิจารณาแล้วครับว่ามันมีเรื่องถึงขนาดนี้และโดยคะแนนที่เยอะด้วย
อืม ครับ
นั่นแปลว่าอะไรคะแนนที่มากมายขนาดนี้อาจจะเป็นมาจากคนเห็นว่า เธอเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออนะฮะได้คะแนนมากที่สุดเลยนะอาจารย์
มันก็เป็นไปได้ครับ ใช่ใช่คะแนนเยอะแยะมากมาย
อันดับหนึ่งเลยนะของการเลือกครั้งเนี้ย
ครับ แต่ก็มีคนไปแย้งว่าเอาคนที่เป็น ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงจริงๆเขายังไม่ได้กันตั้งเยอะตั้งแยะ อันนั้นก็แล้วแต่เถียงกันได้เหมือนกันกับที่เราพูดกันเรื่องงานวิชาการเมื่อสักครู่ครับมันมีทั้งความเป็นภาวะวิสัยและความเป็นอัตวิสัยก็มันอาจจะมีความเป็นอัตวิสัยเยอะเช่นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์แพทย์หญิงอื่นๆคนเขาไม่ได้อยากเลือกเขาอยากจะมาเลือกหมอเกศอันนี้ก็เป็นเรื่องอัตวิสัยของแต่ละคนเป็นไปได้
ครับ
แต่เรื่องภาวะวิสัยที่มีคุณสมบัติในตนจริงหรือไม่
อืม
อันนี้เนี่ยเราก็ต้องอนุโลมเอาว่าก็คนเขาก็ต้องเห็นนะว่าคุณสมบัติเหล่านี้มันน่าสนใจ
ครับ
มันน่าเลือกมันจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้ต่อไปเขาก็เลยเลือกมาเพราะเหตุนี้เพราะว่าคุณบอกเขาแล้วนี่
อืม
มันก็พิสูจน์ไม่ได้แล้วว่าถ้าคุณไม่บอกคุณจะได้คะแนนแบบนี้ไหมในเมื่อคุณบอกไปแล้วไง มันก็ต้องถือว่าคุณได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้วเมื่อกฎหมายกำหนดว่าไม่ให้ทำมันก็ต้องถือว่าเป็นความผิด ถ้ามันต้อง
อืม
อืม
มีโทษก็ต้องมีโทษไปตามนั้น
อืม
ครับ
มันก็ทั้งคือหมอเกศเนี่ยแกอาจจะได้แต้มต่อทั้งรูปสมบัติไงพอมีเรื่องวุฒิเข้าไปอะไรต่างๆมันแม่มันเพียบพร้อม
อืม นะ
ใช่ไหมอืม
อืมอืม
แต่มันก็เป็นค่ามันสะท้อนกันนะอาจารย์ไอ้ปัญหาเรื่องไอ้ปลอมวุฒิการศึกษาหรือเอาอย่างไอ้กรณี
ใช่
California University เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดนะกับพี่แป้งก็เคยทำ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันก็ สะท้อนค่านิยมสังคมไทยเหมือนกันนะว่าแบบเราก็ยังอย่างเงี้ยยังมองเรื่องเหล่านี้อยู่อืม
อืม อืม
ผมว่ามันสะท้อนค่านิยมสังคมไทยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งผมว่ามันสะท้อนว่า เอาเข้าจริงๆพอถึงเวลานะเราก็กลับมาที่ปัญหาเดิม คือเล่นเก่งนะไม่ว่ากันหรอก แต่โกงเก่งนี่สิ เป็นประเด็นอยู่เสมอ แล้วดูสิครับว่าอะไรผมถือว่าหมอเกศเนี่ยก็มีคุณูปการนะ พอพูดเรื่อง California University ขึ้นมามีจริงไม่มีจริงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคนไปขุดคุยถ้าสำหรับผมนะถ้าเกิดสิ่งที่คนเขาขุดคุยแล้วเขาเอามาเป็น รายละเอียดของผู้กองธรรมนัสนะ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ย มันก็ไม่ย่อหย่อนไปกว่าการที่ถูกกล่าวหาว่าค้ายานะ
อืม
เพราะว่าคนระดับรัฐมนตรีอย่าลืมสิว่า คุณพิชิตชื่นบานเอาถุงขนมไปอันนี้เราถือว่าทำในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการติดสินบาทค่าสินบนกระบวนการยุติธรรมหรือคนในกระบวนการยุติธรรม
อืมอืม
ครับ
เราถือว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไปช่วยเพื่อนขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ทั้งสองท่านนะ
อืม อืม
ในกรณีผู้กองธรรมนัสเนี่ยไปบอกคนทั้งบ้านทั้งเมืองจบ California University มา ทำงานวิจัยแบบนั้นเขียนวิทยานิพนธ์แบบนี้ได้นู่นได้นี่ไอ้นี่ไม่ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วอะไรอ่ะ มันก็ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แหละ
อืม
เหมือนกันกับกรณีหมอเกต
มันก็น่าจะขัดจริยธรรมนักการเมืองเนาะ
เออ
อืม
ไม่มีอย่าบอกว่ามีก็เหมือนหมอเกตอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมอเกตมีความผิดอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะด้วยบทบัญญัติของกฎหมายหนึ่งนั่นก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสว ผมว่าผู้กองธรรมนัสก็ไม่ได้ดีไปกว่าหมอเกตอะแต่เป็นคนละบทบัญญัติของกฎหมายเพราะว่ารัฐมนตรี
อืม
ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม
อืม
ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดเราคิดในเชิงลึกนะ
อาจารย์เปิดประเด็นใหม่เลยเนี่ย
อ่า
อ้าว
นะฮะไอ้ต้องทำยังไงอาจารย์ต้องไปปปชสิ
คนไหน อ้าว
ก็ขัดจริยธรรม
ก็แบบเดิมนะครับแบบเดียวกันกับกรณีของคุณเศรษฐากับคุณพิชิตอ่ะ
อืม
ก็ไปยื่นแบบเดียวกันนะว่าขาดคุณสมบัติ คืออย่างนี้คนไหนใครมีอะไรจะว่าไปจะบอกใครก็ว่าไปบอกไป
อืม
แต่คนไหนใครไม่มีอะไรไม่ต้องไปพยายามปั้นให้มันมีสิ
อ่า
อืม
นะครับคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ควร
แต่ร้อยเอกธรรมนัสนี่ท่านก็ดำรงตำแหน่งในรัฐบาลชุดที่แล้วมาด้วยนะรัฐบาลชุดนี้อีกนะ
ถูกต้องไงแล้วก็ไม่ใช่ตำแหน่งสำคัญย่อหย่อนไปกว่าสวที่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกหมอเกตว่าเฮ้ยหมอเกตทำแบบนี้ไม่ได้แล้วผู้กองธรรมนัสทำไมทำได้อ่ะ
ต้องมาตรฐานเดียวกันอ่า
มันต้องมาตรฐานจริงๆมาตรฐานต้องสูงกว่าด้วยเพราะเราก็บอกแล้วนะจากสสมาสวมารัฐมนตรีมานายกเนี่ยมาตรฐานมันต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
อ่าอ่า อ๋อ
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้นทีนี้หมอเกตเนี่ยมาตรฐานอยู่ระดับ2สมมุตินะ
ครับ
มาตรฐานของ รัฐมนตรีต้องอยู่ระดับ3นายกรัฐมนตรีต้องอยู่ระดับ4มันต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไล่เกรดอ่ะเกรดมาตรฐานระดับ
อืม อืม
D ระดับ C ระดับ B ระดับ A เนี่ยเกรดมาตรฐานของรัฐมนตรีมันต้องระดับ B อ่ะนายกระดับ A สวระดับ C สสระดับ D อันนี้เรากำลังไม่ไล่กันว่าระดับ
อืม
C เนี่ยยังไม่ได้เลยแล้วระดับ B ทำไมได้อ่ะ
โอ้
อืม
นะฮะถ้าอย่างนี้ก็นะฮะเร็วๆนี้ก็น่าจะมี
แล้วผมว่ามีใครอีกหลายคนเยอะแยะ
เรื่องยุ่งแล้วล่ะ
คือ
ข้าราชการผู้ใหญ่อีกตั้งเยอะแยะ
เมืองไทยอะนักร้องเยอะเดี๋ยวก็มีคนไปร้อง
ถูกไหมเอาคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ข้าราชการผู้ใหญ่มีตั้งเยอะแยะนะแล้วก็คนประกอบอาชีพการงานที่เป็นเอกชนเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย ไม่มีใครประสงค์ที่จะให้ใครเอาสิ่งที่มันไม่มีอยู่ในตนไปหลอกลวงกันว่ามันมีหรอกครับ ทุกๆคนพอเราเห็นว่าเอ๊ะคนนี้เรียนดีเอ๊ะคนนี้เรียนเก่งเอ๊ะคนนี้มีวุฒิการศึกษาดีเราก็รู้สึกว่าเขามีคุณสมบัติเขามีประสบการณ์เขามีความเหมาะสมมากกว่าที่ไม่มีไงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม
ถูกไหมครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจบป .4 แล้วมีความรู้ความสามารถไม่ได้ไม่ใช่ แต่เรื่องวุฒิการศึกษาหรือว่าเรื่องคุณสมบัติบางประการที่มันเป็นคุณวุฒิเนี่ย มันเป็นส่วนช่วยเป็นส่วนบวก นะมันก็เหมือนกับคนหน้าตาธรรมดาธรรมดาพื้นๆพอแต่งดีๆแต่งตัวดีๆมันก็เลยดูดีขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้แปลว่าเดิมๆเขาไม่ดีอะไรแต่มันมีส่วนบวกส่วนเพิ่มเท่ากับว่า
อืม ครับ อืม
สังคมก็ต้องจับตาดูและเราต้องไม่ยอมปล่อยให้คนเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไปหลอกลวงกัน
ครับ
อืม
เออนะครับโอ้วันนี้ก็ต้องถือว่า
นั่นแหละคือมีไม่ว่า มีเงียบไว้ไม่มีใครว่าด้วยนะแต่ไม่มีแล้วก็ตีฆ้องร้องป่าวว่ามีเอาไปอวดเขาว่าฉันได้นั้นฉันได้นี้ไอ้นี่สิมันไม่ถูก
เออ อืม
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 ไม่แล้วหมอเกศนี่แก พยายามสร้าง story ด้วยเนาะ
โอ้โหแกใส่
ไอ้อย่างไอ้กรณีไอ้ธุรกิจบัณฑิตอะใช่ไหม
ครับ
ก็แบบอ้าวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ คือมันจะพาคนอื่นเขาเสียไปหมดแล้วคุณพระพงษ์รัชพลบางทีเนี่ยเรื่องไม่เป็นเรื่องแหละอย่างเช่นเป็นนักกีฬาอาวุโสอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ไม่งั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยนะคุณณัชพลผมหรือใครต่อ
อ่ะ
ครับ
ใครเนี่ยก็เป็นนักกีฬาอาวุโสได้ทั้งนั้นน่ะถูกป่ะ
เออ
มา
เล่นกีฬาอาวุโสมา20 ปีอย่างนี้ก็โอ้โหได้กันผมว่าได้ไปเกือบครึ่งประเทศมั้ง
ใช่
อ่ะ
ถูกไหมมันต้องดูไงว่าคุณสมบัติอะไรนับคุณสมบัติอะไรไม่ควรนับอะไรควรที่จะเป็นตัวกำหนดว่าอย่างนี้นำมาใช้ได้อะไรไม่ควรนำไปเป็นตัวกำหนดว่านำมาใช้ได้
นะฮะ
ถูกไหมและท้ายที่สุดก็คือว่าในเมื่อเขาเปิดกว้างถึงขนาดว่ามี
ครับ
ปริญญาหรือไม่มีปริญญาก็ขอให้มีประสบการณ์ขอให้ทำหน้าที่การงานจริงขอให้แสดงได้ว่าตัวเองจะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองอย่างไรแค่นี้เขาก็พอละแล้วก็เลือกกันเองมาช่วยกันคัดสรรผมว่ามันไม่มีความจำเป็นเลย
อืม อืม
ที่จะต้องเอาสิ่งที่มันไม่มีอยู่ในตนมาแสดงมันยิ่งเป็นปัญหาเข้าไปใหญ่
อืม นะ
อืม
และนี่ไม่ใช่แค่หมอเกศนะอย่าไปมุ่งเป้าไปแค่หมอเกศผมว่
เออตัวเองไม่มีแต่มาบอกว่ามีจะไปโชว์ชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยเนาะ
าทั้งหมดเลยผมว่าพวกเราทั้งหมดจะเป็นทำงานเอกชนรัฐวิสาหกิจราชการหรือการเมืองนะครับไม่ว่าการเมืองรูปแบบใดจะเป็นท้องถิ่นหรือระดับประเทศเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญทั้งสิ้นเพราะมันเป็นเรื่องการหลอกลวงกันคือถ้าเราขีดเส้นใต้ง่ายๆใช้คำแบบชาวบ้าน
ครับ
สามารถสัมผัสได้คือมันหลอกลวงกัน
อืม
อืม
นะครับอย่าหลอกลวงกัน ค้าขายสินค้าก็ต้องค้าขายสินค้าที่มี คุณภาพจริง แสดงตนก็ต้องแสดงตนว่ามันมีคุณภาพจริงแค่นั้นแหละอย่าหลอกลวงกัน
ครับ
ครับ
อืมอืมอืมเขาบอกว่าอย่างนี้อาจารย์เขาบอกว่าถ้าโกหกได้เนี่ยอย่างอื่นก็ทำได้ใช่ไหม
อืม ถูก
ภาษา
ภาษา
ก็มันก็อาจจะ
กฎหมาย
พระภาษา
เป็นได้
เออภาษาพระเขาบอกอย่างนั้น
พระ
คุณสมบัติอื่นก็อาจจะใช่ถูกต้องเช่นสอบได้คะแนนดีนะครับอะไรโว้สารพัดมันจะตามมากันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแบบที่ตนมีผมเชื่อว่าคุณสมบัติจำนวนมากของคนที่เข้าสู่กลไกการทำงานเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติดีๆทั้งนั้นแหละเอาสิ่งจริงนำมาพูด นะครับทำไร่ไถนาเก่งนะเก็บกระดาษกวาดขยะแล้วเลือกบรรดาคุณภาพได้ดีสามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้เยอะทำให้มันลดการนำเข้าทำให้มันประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรมันเป็นไปได้หมดอะสิ่งดีๆเหล่านี้ถูกไหมแต่เอาของที่มันเป็นจริงอย่าหลอกลวงกันแค่นั้นแหละ
อืม คืออย่างหมอเกศนี่แกก็โปรโมทได้นะแกเป็นเจ้าของคลินิกความงามที่
เออ
ก็ได้ถูกต้องแล้วถึงว่ามันเป็นจริง
ทำได้ดีที่สุดอะไรก็ว่าไป
ก็ว่าไปถูกไหมล่ะเป็นคลินิกเสริมความงามที่คนนิยมใช้ของคุณภาพดีเวลาคนมาแล้วเราติดตามดูแลเรามีการบริการหลังการขายที่
ครับ
คุณภาพเราก็ไม่ย่อหย่อนกว่าใครแล้วก็ว่าไปเรื่อยมันใช่ทั้งหมดอ่ะถูกไหมล่ะแต่อย่าไปหลอกลวงกันแค่นั้นแหละ
อืม
มันเรื่องน่าเสียดายนะจริงๆมันเรื่องน่าเสียดายเพราะว่าเธออาจจะได้ด้วยสิ่งต่างๆที่เธอมีอยู่แล้วก็ได้
ครับ
ใช่
เออ
แต่มันไปติดข้อกฎหมายไง
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาอะไรหรอก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นศาสตราจารย์ของเธอ
มันไปติดข้อกฎหมาย เพราะฉะนั้นผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายต้องลงโทษก็ต้องลงโทษนั่นแหละเป็นปัญหาครับ
อืมอืม
อืมนะครับ
น่าเห็นใจนะน่าเห็นใจแต่ว่าก็อย่างที่บอก
ไหนๆคุยกับอาจารย์เจตแล้วนะฮะเมื่อวันก่อนผมได้รับคลิปอันนี้อีกแล้วอาจารย์ชี้แจงหน่อยสิกรณีดิจิตอล10,000 บาทบอกอาจารย์จะไปฟ้องรัฐบาลเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปฟ้องรัฐบาลแต่ผมบอกว่าอย่างนี้ผมบอกว่ามีผู้ใหญ่ซึ่งมีจริงๆ ท่านบอกผมว่าคือทำยังไงเมื่อดำเนินโครงการปั๊บให้ติดคุกก่อนที่จะเอาเงินออกเพราะว่าท่านเห็นว่าถ้าเงินออกแล้วมันเสียหาย และท่านรู้สึกว่า
อืม
ถ้าคนเหล่านี้ทำให้บ้านเมืองมัน วิปริตแปรปรวนทำให้เศรษฐกิจที่มันอาจจะไม่ได้ดีนักมันแย่ลงไป ถ้าไม่เอาติดคุกซะให้มันเข็ดเนี่ย
อืม
คนพวกนี้เนี่ยเศรษฐีทั้งนั้นน่ะตัวเองสุขสบายนะครับแล้วก็หลอกลวงประชาชนเอาเงินมาหว่านมาโปรยท่านก็เลยบอกผมก็เลยบอกต้องมีใครสักคนหนึ่งไปยื่นผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะยื่นนะเพราะว่า
อ่ะ
ก็อาจจะไม่ได้สันทัดในเรื่องนี้แต่ว่าเอาข้อกฎหมายออกมาบอกว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรบ้างที่มันถือว่าเป็นความผิดทางอาญา ยกตัวอย่างเช่นมาตรา157นะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ ครับ
โดยทุจริตนะครับหรือว่า ทำโดยมิชอบทำให้เกิดความเสียหายอย่างเงี้ยมาตรา172พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการว่าด้วยปปชอย่างเงี้ย นะครับทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดไอ้พวกเนี้ย
อืม
ผมก็พูดเอาไว้แต่ต้องมีใครสักคนไปยื่นคือเราไม่ได้สันทัดจัดเจนเรื่องนี้นะครับแต่ว่า
ครับ เออ
ได้
นะฮะโอ้โหก็เผยแพร่กันมาบอกว่าอาจารย์เจตไปยื่นบางคนนี่ถึงขนาดอาจารย์เจตไปยื่นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมร่วมลงชื่อด้วยอะไรประมาณนี้เลย
รับการไหว้วานมาว่าเอาเข้าคุกสักทีดิ ผมจะไปร่วมลงชื่อด้วยใช่คือถ้าผมสันทัดจัดเจนเรื่องพวกนี้ผมก็อยากจะยื่นนะเพราะว่าผมก็เห็นเหมือนกับที่ท่านผู้ใหญ่ท่านบอกว่า มันแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องต้องจับเข้าคุกให้มันเข็ดยิ่งเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยมันยิ่งต้องจับเข้าคุกให้มันเข็ดยิ่งแก่เนี่ยยิ่งต้องจับเข้าคุกให้มันเข็ดให้รู้ว่ามันหนีกันไม่รอดยิ่งมีเงินมากยิ่งแก่ยังไงก็ตามแล้วยังทำเนี่ยมันยิ่งต้องติดคุก
ครับ
อืม
อืม
นะครับมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
แต่นี้เขาจะลงทะเบียนแล้วนะฮะ
ก็นี่แหละครับก็ใครๆก็มาจี้ผมเนี่ยผมก็กำลังคิดอยู่ทุกวันว่าจะทำยังไงดี
เขาจะลงทะเบียนกันแล้วนะอาจารย์
นะครับ มีพรรคพวกมาพูดกันเล่นๆบอกว่าแม่ทำไมมันไม่มีใครซัดแบบโดนัลด์ทรัมป์สักทีหนึ่งวะ
เออ แบบไหนแบบนู่นเลยเหรอ โดนัลด์ทรัมป์เหรออาจารย์
ซัดแบบโดนัลด์ทรัมป์โดนนะเขาบอกไม่มีใครซัดแบบโดนัลด์ทรัมป์สักทีวะ เขาพูดถึงหลายคนด้วยนะเขาพูดถึงหลายคนด้วยนะ
โอ้ไม่ได้หรอกอาจารย์อันนั้นมันใช้ความรุนแรงเราไม่ควรสนับสนุน
แต่ว่ามันก็เป็นความรุนแรงมันก็ไม่ควรมีอันนั้นก็จริงถูกต้องครับแต่มันก็คนมันก็พูดกันไงมันคนมันโกรธอ่ะคนมันรู้สึกว่าทำไมพวกนี้มันเอาแต่ปู้ยี่ปู้ยำทำร้ายบ้านเมืองวะ
ครับ อืม
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกเจ็บแค้นไงเพราะเขาทำอะไรไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหมเอาผิดกฎหมายไอ้พวกนี้ก็หาทางรอดไปหาคนระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มาช่วยอีกอย่างเงี้ย จะบอกว่ามันทำให้บ้านเมืองเศรษฐกิจตกเศรษฐกิจต่ำ
อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้อีก นะไปรีดนาทาเร้นไปทำร้ายคนยากคนจนไปทำให้บ้านเมืองเนี่ยที่มันอาจจะไม่ดีอยู่แล้วยิ่งแย่ลงไปเขาก็ไม่รู้จะต่อสู้ยังไงไงเขาก็โกรธแค้นอ่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะทำไมคนยากคนจนมันติดคุกกันจังเลยวะนั่นทำไมคนร่ำคนรวยพวกนี้มันไม่โดนเขาก็แค้นอ่ะผมก็เข้าใจเขาอ่ะผมก็พยายามหาทางช่วยนะครับ
อืม ครับครับ อืม ครับ อืม อืมนะครับอ่ะนะฮะอ่ะนี่ก็ถาม
ไม่รู้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆท่านช่วยกันด้วยนะ
นะฮะให้มันเกิดความชัดเจนนะฮะจะเอาของเรานะฮะที่ถามอาจารย์เจตไปเป็นคลิปเผยแพร่ต่อบอกอาจารย์เจตไม่ได้เจตนาจะฟ้องนะเพียงแต่บอกว่าถ้ามันเกิดความเสียหายใครจะฟ้องอะไรก็ยินดีให้คำปรึกษาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับผม เราไม่สันทัดจัดเจนเรื่องไปร้องไปฟ้องใครเท่าไหร่
ครับครับ